เคยทำเชฟที่ไหนพอเล่าได้ไหมคะ
ผมทำตั้งแต่ปี 2522 พอนอกนั้นผมก็ได้ไปอยู่เมืองจีนฮะ อยู่
เป็นเชฟที่เมืองจีนด้วย
ใช่ฮะ อยู่ 3 ปีครึ่ง ผมว่ากลับเมืองไทย แล้วโรงแรมก็มีโรงแรมดังๆ ประเภทที่ว่า 5 ดาว 6 ดาวเดอะลุกก็มีอยู่ 4 โรงแรม
มีอาหารจานเดียวหลายเมนูเลยนะ มีข้าวผัดหมูหัน 65 บาท มีหมูหันคั่วพริกเกลือ
อาหารจานด่วนในคุณภาพโรงแรมหนึ่งเรามีฟาร์มออร์แกนิกของเราเอง เพราะว่าเราไม่ได้แค่เอามาเสิร์ฟที่ร้านอย่างเดียวเราขายส่งไปที่โรงแรมโต๊ะจีน มีโรงแรมติดต่อมาโดยเฉพาะโรงแรมดังๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต่ายอยู่ถนนบางบัวทองนะคะ บางพูนปทุมธานี นี่มีอาหารจานเดียวเริ่มต้นที่ 55 บาท มีข้าวหน้าเป็ดย่างฮ่องกง ข้าวหน้าหมูแดงอบน้ำผึ้ง ข้าวหน้าหมูกรอบ มีบะหมี่ฮ่องกง 55 65 ซุปเสฉวนทะเล 70 บาท มีอาหารจานเดียวหลายเมนูเลยนะ มีข้าวผัดหมูหัน 65 บาท มีหมูหันคั่วพริกเกลือ ส่วนใหญ่แล้วดูรวมๆก็คือ 65 บาทนะ ข้าวผัดฮกเกี้ยน โกซิหมี่ 55 ราดหน้าเต้าซี่ 80 บะหมี่ฮ่องกง 80
อาหารจานด่วนในคุณภาพโรงแรม นะครับหมูหันยวนเจ้าแรกของเมืองไทยต้นตระกูลเลยตอนนี้ก็ประมาณ 50-60 ปีแล้ว
ร้านนี้เลย นิภาหมูหัน
ตอนนี้เมืองไทยมันไม่มีใครทำแล้ว แล้วผมเอากลับมาทำเนี่ย คุณแม่เขาทำอาชีพหมูหันเลี้ยงพวกผมจนประสบความสำเร็จทุกคนเลยเราไม่อยากให้มันสูญหายเรื่องหมูหันยวนก็เลยทำออกมา 99 ให้คนได้ทาน ตอนนี้เขากำลังย่างอยู่แล้วก็มาเสิร์ฟตอนประมาณสัก 4 โมงลูกค้าก็จะมารอเลย มาทานที่ร้านแล้วก็ Delivery ด้วยครับ
ขายราคานี้ได้เพราะว่ามีฟาร์
หนึ่งเรามีฟาร์มออร์แกนิกของเราเอง
มนี่อยู่ที่ไหนคะ
ฟาร์มอยู่ที่มวกเหล็กครับนะครับอยู่บนเขาเลยจะเป็นหมูสายพันธุ์3สายรวมกันตอนนี้กำลังพัฒนาต่อ เลี้ยงโดยใช้ลำใช้ข้าวโพด
ผสมวัตถุดิบ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
มันมี ถั่ว
ถั่วกากถั่ว
ถั่วเขียวแล้วก็
ถั่วเขียว
ลา
ลำ
แล้วข้าวโพด
ข้าวโพด
ใช่ แล้วก็ลาบัว
แล้วก็
ไม่มีซอยลาออก
รากบัวโอเคนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราก็ใช้วิธีการปั่น นะครับกลิ่นมันจะหอมเหมือนอาหารปลา นะครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับไม่มี 100% ออร์แกนิก นะครับ
ตอนนี้ก็มีหมูสายพันธุ์เราเนี่ยเกือบ 1,000 แม่ นอกจากอาหารจานเดียว เพราะว่าเราไม่ได้แค่เอามาเสิร์ฟที่ร้านอย่างเดียวเราขายส่งไปที่โรงแรมโต๊ะจีน มีโรงแรมติดต่อมาโดยเฉพาะโรงแรมดังๆ
ขายส่งให้กี่ที่คะ
ตอนนี้เริ่มทยอยมาไม่ต่ำกว่า 30-40 ที่แล้ว ส่งไปทั่วที่เลยแล้วก็แนวโน้มตอนนี้เนี่ยตลาดในต่างประเทศเขาต้องการหมูสายพันธุ์เรามากเพราะว่าหนึ่งมันสะอาด นะครับเพราะนั้นเนื่องจากเรามีฟาร์ม
อย่างนี้เลี้ยงเองด้วยแล้วก็เปิดร้านขายอาหารเองด้วยก็เลยควบคุมราคาได้
ใช่ควบคุมได้ทุกอย่าง
อย่างอาหารจีนนี่คนทำนี่เป็นเชฟเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ก็คือเราก็เป็นร้านอาหารจีนเพราะนั้น เชฟต่างๆเนี่ยเราก็เลยเชิญเชฟดังๆอายุเริ่มเยอะแล้วแต่มีไฟอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอาจารย์แต่ละท่านมาอยู่กับผมดีกว่า มาทำอาหารที่เรายกโรงแรมมาอยู่ที่ร้านเลยในราคา อาหารจานเดียวไม่เกิน100เซตไม่เกิน999เราก็มีไม่ว่าจะเป็น หมูหันตัวใหญ่ lobster ซีฟู้ดเรามีหมดเป็ดปักกิ่ง
มีคัดเลือกไหมคะว่าต้องใช้เป็ดอายุเท่าไหร่
มีครับผม อันนี้เป็ดย่างที่เราเตรียมย่างครับผม
โอ้
เป็ดที่อายุประมาณ4 เดือนครับผม เป็นไซส์ M น้ำหนักอยู่ที่2โล6ถึง2โล7ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเป็ดปักกิ่งกับหมูกรอบครับผม อันนี้ก็หมักอยู่3 วันให้รสชาติมันเข้า นะฮะแล้วเราก็โอเคไปย่าง เพราะตู้เย็นนี้เป็นตู้ no frost นะ ตู้ดูดความชื้น
ทำให้หนังแห้ง
ใช่ฮะเหมือนกับเราไปอยู่เมืองหนาวหนาวอะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นความแห้งก็เรียกกัน dry แห้งเหมือนขาหมูยูนานที่เขาทำอะฮะ
เคยทำเชฟที่ไหนพอเล่าได้ไหมคะ
ผมทำตั้งแต่ปี 2522 นะฮะทำที่แรกคือภัตตาคารเทียนเทียน แต่ตอนนี้เขาได้ยุบตัวแล้ว พอนอกนั้นผมก็ได้ไปอยู่เมืองจีนฮะ อยู่เมือง
เป็นเชฟที่เมืองจีนด้วยโอ้เลยถนัดทำอาหารจีน
ใช่ฮะอยู่เมืองจีน ใช่ฮะ ผมก็อยู่ได้อยู่แปะจิงปักกิ่งนะฮะ แล้วก็ไหหนาน อยู่3 ปีครึ่ง ผมว่ากลับเมืองไทย แล้วโรงแรมก็มีโรงแรมดังๆ ประเภทที่ว่า 5 ดาว 6 ดาวเดอะลุกก็มีอยู่ 4 โรงแรม แล้วก็สนามบิน airport แต่ที่สุดท้ายที่ผมอยู่เป็นโรงแรม 5 ดาวเดอะลุกไป 25 ปี เกษียณที่นั่นเลย
หมูหันเดี๋ยวต้องรอตอน4 โมงเย็นนี่ต่ายมาเร็วนะคะ ก็เดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆนี่เป็นโกซิหมี่ไก่นะคะราคา55 บาทจานใหญ่แล้วก็เยอะ ให้เทียบกับมือจานใหญ่แล้วก็ให้เยอะ55 บาท แล้วก็ เป็นข้าวหมูกรอบเป็ดย่าง65 บาท อ่ะให้เทียบกับช้อน โอ้โห65 บาททำโดยเชฟ <laughs> เดี๋ยวมากินจานนี้โกซิหมี่นะคะ ที่เห็นเป็นชิ้นๆอันนี้คือเนื้อไก่หมดเลยนะ ใส่เห็ดหอมใส่ต้นหอมมีแครอทมีหน่อไม้ ตอนมาแรกๆอ่ะเส้นบะหมี่อ่ะกรอบนะแต่ตอนนี้ทิ้งไว้นาน รสชาติดีเลยแหละหวานอ่อนๆเค็มนิดๆมีกลิ่นซอสหวานๆนวลๆนิดนึง กลิ่นหอมๆ เนื้อไก่นี่นุ่มเลยเป็นไก่ฉีกหน่อไม้กรอบๆ รสชาติดีเลยอ่ะ แล้วให้เยอะด้วยอ่ะ เป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบสไตล์ฮ่องกงสไตล์ฮ่องกงคือหนังเขาจะกรอบๆบางๆมีขิงดองมีผักกวางตุ้ง เอาน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มซีอิ๊ว อาหารราคาหลักสิบฝีมือระดับเชฟหมูกรอบ หมูกรอบหนังบางนะคะแต่กรอบนะแล้วก็เนื้อหมูจะนุ่มรสชาติเค็มหวาน อันนี้เป็ดย่าง จริงไม่ได้อวยนะรสชาติดีมากคือกินในราคาหลักสิบแต่ฝีมือระดับโรงแรม5ดาว โดนน้ำซอสราดอ่ะ มันมีกลิ่นหอมด้วยหอมนวลๆเป็ดย่างก็นุ่มเขาย่างเขาใช้ไม้ลิ้นจี่ด้วยใช่ไหมกลิ่นหอมหอมหวานนวลๆ เป็ดย่างเนื้อก็ฉ่ำ เนื้อนุ่มคือไม่แห้งเนื้อจะนุ่มๆฉ่ำๆกินตัดเลี่ยนด้วยขิงดองนะคะ
การแล่อย่างเงี้ยส่วนมากก็จะมีเฉพาะในโรงแรมหรือภัตตาคารที่เขาใหญ่ๆแต่ถ้ามาร้านเล็กๆจะไม่มี เอาตรงนั้น มาดัดแปลงมาทำในร้านเราเอง เนี่ยฟังเสียงก็กรอบเลยเนี่ย ส่วนเนื้อเนี่ยเดี๋ยวเราก็สามารถไปปรุงได้อีกหนึ่งอย่างไม่ว่าจะทำผัดพริกไทยดำคั่วพริกเกลือ ผัดกะเพราได้หมดเลยครับ
นี้ตัวใหญ่กินได้กี่คนคะ
เอาอย่างถ้ากินอิ่มนะฮะก็ประมาณ 5-6 ท่าน
ชุดนี้799 บาท มาพร้อมแป้งนึ่งแล้วนะคะร้อนๆเลย มือล้างแล้วนะ แล้วก็มีชุดผักแก้มจะมีใบโหระพาอุ้ย หล่นหล่นหล่น ต้นหอมพริกหยวกเป็นใบโหระพาแตงกวา น้ำจิ้มมี3อย่าง อันนี้เดี๋ยวจะกินก่อนเป็นสูตรของที่ร้าน มีโรยด้วยถั่วลิสงคั่ว ปกติกินเป็ดปักกิ่งที่อื่นน่ะน้ำซอสจะหวาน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 เค็มๆแต่อันเนี้ยครบรสเลยเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด เดี๋ยวชิมน้ำซอสอันอื่นหน่อย อันนี้เป็นซอสหวานนะคะ รสชาติจะหวานเค็ม ซอสนี้มีงาขาวโรยด้วย อันนี้หวานอย่างเดียวหวานนวลๆอันนี้หวานเค็มอันนี้ครบรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด เผ็ดนิดๆอร่อยเลยอ่ะอันเนี้ย อันนั้นอ่ะมีกิจกรรม <laughs> ไก่ภูเขาไฟทั้งตัวเลยนะแล้วก็พร้อมน้ำซอส มันต้องมีการสไลด์ ชุดนี้450 บาท หอมกลิ่นซอสมะเขือเทศนะคะรสชาติหวานเปรี้ยวเค็ม กลิ่นหอมสมุนไพรด้วยเหมือนเขาใส่สมุนไพรเข้าไปด้วยนะในน้ำซอสอ่ะไก่นี่ย่างมาแบบไม่แห้งเลยเนื้อ ล้วนๆเลย โอ้ยอร่อย เมนูสุดท้ายนะคะหมูหันยวนถ้าใครอยากจะกินหมูหันต้องมาหลัง4 โมงเย็นนะคะนี่เราก็นั่งรอจนถึง4 โมงเย็น
หมูหันยวนมันตัวใหญ่เป็นหมูหันยวนกับซอสสูตรที่เป็นต้นแบบของคุณแม่ แต่เรามาขายศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจานละ99 บาท
100มีทอน มีทอน1 บาท <laughs> ไม่ใช่หมูหันแบบปกตินะอันนี้เป็นไม่ปกติ <laughs> เซตเนี้ย99 บาทจะมีข้าวมีน้ำซุปมีน้ำจิ้ม2 อย่างถ้าใครอยากจะกินหมูหันต้องมาหลัง4 โมงเย็นนะคะ ต้องมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้วยนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนอันเนี้ยเป็นสูตรของที่ร้าน เหมือนกันที่กินเป็ดปักกิ่ง เดี๋ยวเรากินน้ำจิ้มซีฟู้ด หนังอาจจะกรอบแต่ว่าหนังอาจจะหนา เวลากัดอะจะมีความฉ่ำด้วยข้างนอกอาจจะกรอบกรุบ น้ำซุปเผ็ดพริกไทย ไอ้น้ำซุปอร่อย น้ำจิ้มจะคนละสไตล์กัน อันนี้น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เปรี้ยวเผ็ดแซ่บ ส่วนอันเนี้ยเป็นเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดนึง แล้วแต่คนชอบคนละสไตล์กันเลย อันเนี้ยเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับน้ำจิ้มหมึกย่างบดอะที่เป็นหมึกแล้วเขาจะบด เนี่ยคล้ายๆกันเลยเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆเผ็ดๆนิดนึง วัตถุดิบอร่อย ฝีมือวัตถุดิบและคนทำเป็นเชฟระดับโรงแรมนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันศุกร์ตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ